สวัสดีชาว Valorant ไทยแลนด์ทุกท่านครับ สัญญาณการปรับ meta ครั้งใหญ่มาแล้วสำหรับแพทช์ ห้าจุดศูนย์สาม นี้ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ agent pool ใน meta ปัจจุบันทั้งหมด และแพทช์นี้ยังจะเป็นแพทช์ก่อนเริ่มงานแชมเปี้ยนอีกด้วย นั่นแสดงว่าเหล่านักแข่งต้องเริ่มปรับตัวกับทั้ง meta ใหม่ และแผนที่ใหม่ Pearl ที่จะถูกหยิบมาใช้ในการแข่งขันแทน Split ด้วยครับ เอาละผมรวบรวมสรุปวิเคราะห์ไว้ให้ทั้งหมดแล้ว กด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน Get Money ร้านเติมเกม Valorant ที่ดีที่สุด ยืนยันคุณภาพจากเกมเมอร์กว่า หกหมื่น ราย ใหม่ ระบบเติมเงินผ่านเว็บไซต์ เข้าทันทีไม่ต้องรีรอ หรือจะ pre-order เซ็ตสุดคุ้ม กับแอดมินใจดีใจดีผ่านแฟนเพจ Get Money ก็ได้เช่นกัน คิดจะเติมเงินครั้งต่อไปต้องไปที่ร้าน Get Money กันแล้วล่ะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย สำหรับแพทช์ ห้าจุดศูนย์สาม นี้ สิ่งแรกที่ถูกอัปเดตเข้ามา จะเป็นทางด้าน General Update ครับ เขาบอกว่ามีการอัปเดต Engine ในการพัฒนาเกม เป็น Unreal Engine สี่จุดสองหก เขาบอกว่าการอัปเดตนี้เป็นเพียงการเพิ่มเครื่องมือช่วยการพัฒนาเกมของทางผู้พัฒนาเท่านั้น ถึงแม้ว่าเราจะสัมผัสไม่ได้โดยตรง แต่ในอนาคตเราจะได้เห็นการปรับปรุงแก้ไขปัญหาภายในเกมได้ลื่นไหลรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ นอกจาก Engine สิ่งที่หลายๆคนเห็นกันแล้วก็คือ หน้าต่างตัวละคร agent ที่มีดีไซน์รูปแบบใหม่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบหน้าต่างนี้ครั้งแรกเลยครับ เขาบอกว่าจะทำให้ดู cool ขึ้น และได้ feel ความเป็น Valorant ในปัจจุบันมากขึ้น โอเค ตอนนี้มาถึงในส่วนที่ทุกคนรอคอยครับ Agent Update เริ่มกันที่พ่อหนุ่มลากหัวคมๆ Chamber เจ้าปัญหากัน อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่า ในการแข่งขัน วี ซี ที Valorant Chamber Tour เหล่า player ครับได้พิสูจน์ความโกงเกินแกงของ agent ตัวนี้ ที่โดยแต่เดิมแล้วเนี่ย เขาควรจะเป็นแค่ Sentinel ทั่วไป แต่ในทัวร์ที่ผ่านมาเขากลายเป็นทั้ง Duelist Controller Sentinel เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เรียกได้ว่าเก่งรอบด้านเกินไปครับ
<laughs> Chamber controls the most of the maps, best sentinel, best duelist, best initiator. Does everything.
Dev เลยขอ nerf จัดหนักซะหน่อย โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ สกิล warp cooldown พื้นฐานและ cooldown การ recall เก็บสกิล เพิ่มเวลาจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ วินาที และเพิ่มการ cooldown สี่สิบห้า วินาทีครับ เมื่อตัวสกิล warp ถูกทำลาย ทางด้านระยะขอบเขตวงแหวนของการ warp ครับ โดนปรับระยะลดลงจาก ยี่สิบเอ็ด เมตร เหลือ สิบห้า เมตร ตรงนี้แน่นอนครับ จุดวาง warp ของ Chamber ก่อนหน้านี้ บาง map เนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่า site กันได้เลย การ nerf ครั้งนี้ครับ จะตัดสูตรการวาง warp ออกไป ในแบบที่ว่าต้องไปนั่งคิดจุดกันใหม่ทั้งหมดเลยในแต่ละ map ส่วนตัวผมคิดว่านี่จะทำให้ Chamber ครับ จะไม่ถูกหยิบมาเล่นในแผนที่กว้างๆ ที่มีมุมการ warp ไม่เอื้ออำนวยอีกเลยก็เป็นได้ครับ ส่วนเรื่องการเพิ่ม cooldown warp ที่ถูกทำลายเนี่ย จะทำให้ Chamber ต้องระวังมากขึ้น มันจะมีผลในช่วง phase ท้ายเกมที่เราต้องมา set skill กันใหม่ครับ เพราะว่าถ้าโดนทำลายตอนกลางเกมเนี่ย หายไป สี่สิบห้า วินาที อาจจะไม่ได้ใช้ในราวนั้นอีกเลยก็เป็นได้ครับ ต่อไปทางด้านสกิล Trademark ระยะเวลาเอฟเฟกต์การ slow ลดลงจาก เก้าจุดห้า วินาที เหลือ หก วินาที ส่วนสกิล ulti Ultimate Point ครับ ต้องเก็บ orb เพิ่มมากขึ้นจาก เจ็ด เป็น แปด แต้มเลย และ effect slow หลังจากฆ่าได้ก็ลดลงจาก เก้าจุดห้า เหลือ หก วินาทีเหมือนกันครับ ด้าน slow เนี่ยผมคิดว่าปรับมาได้โอเคเลยนะ แต่เรื่อง Ultimate Orb จาก เจ็ด ไป แปด เนี่ยค่อนข้างหนักเลย แต่ยังไงผมก็คิดว่าดีกว่าโดน nerf พวกการ Quick Scope หรือจำนวนกระสุนอะไรแบบนี้ครับ ถือว่ายังเบาอยู่นะ สุดท้ายครับสกิล Headhunter เพิ่มราคากระสุนจากนัดละ ร้อย เป็นนัดละ ร้อยห้าสิบ อันนี้เนี่ยกระทบ Pistol Round และก็ Eco Round เยอะแน่นอน ทำให้เราต้องตัดสินใจเยอะขึ้นเลยครับสำหรับการเฉลี่ยเงินในการซื้อสกิลต่างๆ โอเค การอัปเดตต่อไปจะยังอยู่ในโหมดของ Agent กันอยู่ แต่ว่าเขาจะเรียกว่า Ability Regional Damage Breakup เป็นการปรับ damage ของ ulti ในแต่ละสัดส่วนใหม่ อย่างเช่นการพวกยิงขายิงตัวยิงหัวครับ เริ่มกันที่ Neon สกิล Overdrive ปรับเยอะที่สุด นี่เรียกได้ว่าเป็น buff เปลี่ยนเกมของ Neon เลยก็ว่าได้ รายละเอียดก็คือ damage ต่อช็อตลดลงจาก ยี่สิบสอง เป็น สิบแปด ตรงนี้จะเรียกว่าเป็น damage ยิงตัวก็ได้ครับ เพราะว่าตอนแรก ยี่สิบสอง เนี่ยมันคือ damage ทุกส่วน ตอนนี้เป็นเฉพาะส่วนตัวแล้ว ต่อไป Kill Zone หรือระยะที่สามารถทำ damage สูงสุดได้ เพิ่มจาก สิบห้า เมตร เป็น ยี่สิบ เมตร อันนี้บอกเลยว่าปรับมาดีมาก ยิงขาจาก damage คูณ หนึ่ง เท่า เปลี่ยนเป็นคูณ ศูนย์จุดแปดห้า แทน หรือยิงเบาลงนั่นเอง ต่อไปครับยิงหัว Headshot อันนี้นี่แหละตัวโหดเลย ปรับเพิ่มจากคูณ หนึ่ง เป็นคูณ สาม ครับ ต่อไปนี้จีโดนหัวแป๊บเดียวร่วงแน่นอน ก่อนหน้านี้สกิล ulti ของ Neon ที่เราเคยเห็นในแข่งเนี่ย มันแย่ถึงขนาดที่เขายอมเปิด ulti เอาไว้ เพื่อเพิ่มความเร็วเฉยๆเลยนะ แบบเปิด ulti และถือ Vandal ยังจะดีกว่า ตอนนี้คือดีขึ้นมาเยอะเลยครับสำหรับระดับสูงที่ตั้งใจยิงหัวกัน แต่มันจะแย่ลงมากเลยครับสำหรับพวกที่ชอบยิงตัวและยิงขา เอาง่ายๆคือ ulti เก่งตามความสามารถในการ aim เลยตอนนี้ ต่อไปสกิล ulti ของ Chamber ก็โดนปรับ damage ยิงขาจากคูณหนึ่งเหลือ ศูนย์จุดแปดห้า เช่นกันครับ และ Blade Storm ของ Jett ก็โดนปรับขว้างใส่ขาจากคูณหนึ่งเป็นคูณ ศูนย์จุดแปดห้า เหมือนกันหมดเลย จะเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้เป็นการ nerf สายยิงขาทั้งหมด ซึ่งถ้าใครเป็นสายนี้อยู่เนี่ย บอกเลยว่าเลิกเถอะครับ เฮ้อ ส่วนที่เหลือตรงนี้จะเป็นการปรับพวกแก้บั๊กหรือการปรับ setting เล็กๆน้อยๆที่จะมาเสริมประสบการณ์ในการเล่นให้ดีมากยิ่งขึ้นอ้อแล้วก็ที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ครับ คือ skin River สองจุดศูนย์ ครับ ผมเห็นเขาแบบไฮกันมากเลยนะเซตนี้ ใครอยากจับจอง ผมแนะนำให้ไปซื้อในราคาโปรโมชั่นที่ร้าน Get Money ได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ สรุปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะพอใจกับการปรับครั้งนี้นะ ผู้เล่นหลายๆคนคงจะเบื่อ Chamber กันจะแย่อยู่แล้ว อาจจะได้เวลากลับมาเล่น Phoenix ตามลูกพี่สกรีมกันละครับ ผมทำคลิป Phoenix ไปแล้วใครยังไม่ได้ดูเนี่ย แนะนำให้คลิกไปดูได้เลย และก่อนเริ่มทัวร์แชมเปี้ยนน่าจะมีการปรับเพิ่มอีกสักหนึ่งครั้งใน act ต่อไป หลังจาก patch นั้นนี่แหละครับ ที่น่าจะได้เห็น meta ที่คงที่ในช่วงนี้ แต่ว่าเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีใน patch ต่อไป สำหรับวันนี้เกมเมอร์ Good luck have fun และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Drop down, slide over to the over to the flank. R B, is it going to be the ace? He's looking for it, and it will be.